ครับ วันนี้เราจะมาสปอย AV จากประเทศเกาหลีนะครับ มีชื่อเรื่องว่าญาติสาวช่วยรีดน้ำหน่อยอ่าหนังเรื่องนี้เป็นเรท R นะครับ แต่มีฉากวาบหวิวเยอะมากๆเลย จะสนุกแค่ไหนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องนะครับ มีเด็กสองคนกำลังเดินเล่นอยู่ในป่านะ เด็กสองคนนี้ก็คือพระเอกและนางเอกนะครับ พระเอกและนางเอกนี่คือเป็นญาติแบบสนิทชิดเชื้อกันมากเลย แบบบ้านอยู่ใกล้กันมากนะ และตอนนี้ทั้งสองคนก็ออกมาเที่ยวในป่านะครับ แบบสองต่อสองนะ แต่สุดท้ายคุณปู่ของพระเอกก็ตามหาพระเอกนะครับ เพื่อให้พระเอกกลับบ้านไป จากนั้นหนังก็ตัดมาตอนโตนะครับ พระเอกที่กำลังนั่งวาดภาพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ แต่ทันใดนั้นเองแฟนของพระเอกนะครับก็ได้มาเห็นพอดีมาเห็นว่าพระเอกนั้นวาดภาพผู้หญิงคนอื่นอยู่ แฟนของพระเอกก็รู้สึกงอนขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็หนีกลับไปนะครับ พระเอกเห็นว่าแฟนของพระเอกนั้นกำลังงอนอยู่นะก็เลยรีบตามไปง้อนะครับ พอมาถึงที่ห้องนะครับ พระเอกก็ได้มาง้อแฟนของพระเอกนะครับด้วยการใช้กระบวนท่าทางขึงแบบไม้กางเขนนะครับ ก็คือวิธีการง้อของพระเอกนั่นเอง จากนั้นหนังก็กินเวลาไปประมาณ ห้า นาที โอ้เล่นกันตั้งแต่ต้นเรื่องเลย <laughs> พอพระเอกง้อแฟนของพระเอกสำเร็จนะครับ พระเอกก็ได้ขอตัวกลับไปที่บ้านของคุณปู่เนาะ พระเอกพอกลับไปถึงที่บ้านของคุณปู่ก็ได้เจอรูปรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรูปที่พระเอกและนางเอกตอนเด็กถ่ายรูปด้วยกันนะ พระเอกคิดถึงนางเอกมากๆเลยนะ ก็เลยกลับไปเยี่ยมบ้านของนางเอกนะครับ พอพระเอกถึงบ้านของนางเอกนะ แม่ของพระเอกจำได้ว่าอ่านี่คือญาติกันก็เลยชวนพระเอกเข้ามากินข้าวนะครับ พระเอกกำลังกินข้าวไปแบบอร่อยๆนะครับ แต่แต่สายตาพระเอกดันไปเหลือบเห็นนางเอกที่กำลังออกมาจากห้องน้ำนะครับ แบบมีผ้าเช็ดตัวปกถึงหน้าอกแค่นั้นเองครับ พระเอกเห็นนางเอกถึงกับตาค้างเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ พระเอกกับนางเอกก็ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันเนาะ ออกไปเที่ยวกันทั่วเมืองโซลเลยนะครับ ไปเที่ยวนู่นบ้างเที่ยวนี่บ้างนะ แล้วก็กลับมาถึงที่บ้านนะครับ พอมาถึงที่บ้านนะครับ พระเอกกับนางเอกได้นั่งข้างกัน แล้วก็คุยกันไปคุยกันมานะ คุยกันได้สักพักนะครับ แฟนของพระเอกก็ได้โทรตามพระเอกนะ โทรถามว่าพระเอกอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร แต่พระเอกก็บอกว่าอยู่คนเดียว นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นว่าพระเอกมีแฟนแล้วเหรอ ก็รู้สึกเสียใจนะครับ จากนั้นทั้งคู่ก็แยกกันไปนะครับ พระเอกที่โดนแฟนโทรตามนะครับ ก็เลยกลับไปหาแฟนนะ จากนั้นพระเอกกับแฟนของพระเอกก็ได้เป่าขลุ่ยกันนะครับ และหนังก็กินเวลาไปประมาณ สิบ นาทีนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่เป่าขลุ่ยกันเสร็จแล้วนะครับ พระเอกมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้รักแฟนคนนี้แล้ว แต่กลับรู้สึกคิดถึงแล้วก็รักในตัวของนางเอกมากกว่านะครับ พระเอกก็เลยตัดสินใจขอเลิกแฟนทันที หลังจากที่เลิกกันแล้ว พระเอกก็เลยรีบกลับไปหานางเอกนะครับ เพื่อหวังจะสารภาพรักแก่นางเอกนะครับ แต่แม่ของนางเอกกลับได้ยินทันทีนะครับ ก็เลยออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้นะสองคนไม่สามารถรักกันได้ เพราะว่าทั้งคู่เป็นญาติกัน ไม่สามารถมีใจรักกันได้นะครับ พระเอกก็เลยโดนกีดกันจากแม่ของนางเอกนะครับ แม่ของนางเอกนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ให้ทั้งคู่คบกันและจะพานางเอกไปต่างประเทศนะครับ เพื่อจบเรื่องนี้เนาะ แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่แม่นางเอกและนางเอกกำลังไปต่างประเทศนะครับ พอมาถึงสนามบินนะครับนางเอกก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแผนนะครับ เป็นแผนที่นางเอกจะหลบหนีแม่ของนางเอกนั่นเอง พอไปถึงห้องน้ำนะครับนางเอกก็ได้หยิบกระเป๋าขึ้นมา ในกระเป๋านั้นจะมีเสื้อแล้วก็หมวกนะครับ เพื่อปลอมตัวไม่ให้แม่นางเอกจำได้เนาะ จากนั้นนางเอกก็เดินออกมาจากห้องน้ำนะครับ แน่นอนครับว่าแม่นางเอกจำไม่ได้เนาะ ซึ่งตอนนั้นแผนของนางเอกสำเร็จนะครับ นางเอกก็เลยรีบไปหาพระเอกทันทีนะ และที่แรกที่พระเอกและนางเอกไปด้วยกันนะครับ ก็คือโรงแรม <laughs> และจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีการเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกัน และหนังก็ตัดจบลง